นั้นเนี่ย เอ้า ลัคนาราศีกุม ดาวย้ายเยอะๆ ช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรตอบเลย จะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงาน จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ นะครับ ราหูทับลักษณ์แล้วนะครับ ได้เกษตราธิบดีและปกิณกะโชค ดาวพฤหัสไปตรีโกณร่วมธาตุลม นะ จะมีข่าวดีตามที่บอก ดาวอาทิตย์ ไปเป็นอุจจาภิมุข นะ อุจจาภิมุขอยู่ นะฮะ นะครับ เล็งไปยังเรือนการงานจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานหรือโปรเจกต์ที่จะเริ่มทำ นะครับ จะเอื้อเส้นทางให้คุณสำเร็จได้โดยง่าย นะ แล้วก็การเงินการทองก็จะดีด้วยนะ ชาวลัคนาราศีกุม จะเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่การเงินการทองจะขยับดีขึ้น นะฮะ กลุ่มก่อนหน้านี้รายจ่ายจุกจิกเยอะนะฮะ รายรับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กันเลย นะ นี่แหละเดี๋ยวการเงินจะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ นะครับ คนมีคู่เนี่ยคู่จะให้การสนับสนุนในเรื่องการเงินเป็นอย่างดี เพราะว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งอุจจาภิมุข ไปอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงครอบครัว นะ กุมนะ มีใครลัคนาราศีกุมบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสิ อืม นะฮะ อืม ไลฟ์อะไรวะ ไลฟ์เรื่องอะไรล่ะวันนี้ อ๋อคุยกันเรื่องแบดมินตันอยู่ อืม นะฮะ นะ อืม ไลฟ์เรื่องอะไรล่ะวันนี้ คุยกันเรื่องแบดมินตันอยู่ฮะ เขาแข่งแบดมินตันกันอยู่ นะฮะ คุณเจตบอกว่าเงินเดือนขึ้นมา แปดร้อย ครับ โอ้แปดร้อยนี่แปดร้อยดอลหรือเปล่า นะฮะ หรือว่าเป็น แปดร้อย อะไรเนี่ย คุณ คุณเจต บุญชาลี แปดร้อย ดอลลาร์แน่ๆเลย แต่ไม่บอกให้เราคิดว่าเป็นเงินไทยใช่ไหม คุณเจตเนี่ยนะ จริงๆเลย คุณเจตเอ้ย เป็นเงินดอลแน่ๆ รู้รู้ นะ ลัคนาราศีกุมนะ นะครับ กุมนะ ข่าวดีบอกไปแล้ว นะฮะ <laughs> เป็นเงินดอง <laughs> คุณเจตขำว่ะ โอ้ยขอบคุณในที่เข้ามาทักทายกันนะครับดีใจมากอืมอ่า นะถัดจากลัคนาราศีกุมก็มาถึงชาวลัคนาราศีมีน ดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรลัคนาราศีมีน <laughs> ดองล่าใช่ไหมดองล่า โอ้ย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล